หอยกิบกี่กี่กิบกี่เก็บหอยกิบกี่กี่หอยเชอรี่รีเชอรี่เก็บหอยเชอรี่รีอันนั้นอันนี้ก็หอยเนาะอันอ้วนอันจอยก็หอยเนาะเชอรี่กิบกี่กิบกี่เชอรี่เชอรี่กิบกี่ หาหอย งมหอย จกหอย เตรียมมาผักหอผักบัวบักหน้าเข่าขวซี่เล่าซี่ไทย กะกี่เชอรี่หน่อยใหญ่ลวกแล้วมาก้อยขวดหน่อยแก่น้ำข้าวเหนียวห่อนห่อนกินกับลวกผักสารพัดเก็บมาจากกำกำหอยและกินไปไปน้ำก็คุยต้องสดโหลดเด้อก้อยหอยหอยกิบกี่กี่กิบกี่เก็บหอยกิบกี่กี่หอยเชอรี่รีเชอรี่เก็บหอยเชอ
ทักทายสบายดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ ผมทนายแดงครับมาพบกับ ท่านก็เริ่มที่จะมาแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป พบกันวันนี้ในช่วงของกฎหมายใกล้ตัวกับทนายแดงเช้านี้หลังจากเคารพธงชาตินะครับ 8 โมงเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2563 ครับก็ประเด็นข้อกฎบัตรกฎหมายเปิดเพลงมานั้นบางคนก็อาจจะ รู้แล้วนะครับ <laughs> พูดถึงเรื่องอะไร ก็โปรยหัวไว้แล้วนะฮะโปรยหัวโปรย ประเด็นที่จะมานำเสนอเป็นประเด็นข้อกฎบัตรกฎหมายนะครับ พูดถึงเรื่องหอย พูดถึงเรื่องหอยครับพาดข่าวพาดหัววันนี้ก็บอกว่า กรณีความผิดฐานหมิ่นประมาท นะหมิ่นประมาทโดยการหมิ่นประมาทกันทาง อินเทอร์เน็ตทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็แล้วแต่ที่เรียกว่าทางโซเชียลเนี่ยนะครับ นอกจากจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามกฎหมายอาญาพื้นฐานแล้ว จะมีความผิดฐาน นะพรบคอมพิวเตอร์ ที่เราเข้าใจกันแบบง่ายๆว่าพรบคอมพรบคอม นะจะมีความผิดหรือไม่ เดี๋ยวมีคำตอบครับก่อนที่จะไปพบคำตอบตรงนี้นะครับก็ เอาเรื่องตัวอย่างที่เราจะยกมา 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย บางคนหลายคนอาจจะได้ยินข่าวเนาะ ได้ยิน ข่าวมันเกิดที่ต่างประเทศนั่นแหละนะครับที่ประเทศอินโดนีเซีย มีนักแสดงหนุ่มคนหนึ่ง นะก็คงจะเป็นนักแสดงคนดังนะครับไปออกรายการทาง ทีวีแล้วก็เผยแพร่ทางโซเชียลเนี่ยนะครับ เธอก็พูดถึงเรื่องแฟนเก่าของเธอ นะหลุดปากออกมาบอกว่าแฟนเก่าของเธอเนี่ย ตามข่าวเนาะอันนี้ขอโทษพูดตามข่าวตามภาษาแบบโซเชียลเขาบอกว่า จิมมี่นะ <laughs> จิมมี่นะรู้จักจิมมี่นะไม่ต้องอธิบาย นะแฟนเก่าของเธอเนี่ยจิมมี่เนี่ย แหมมีกลิ่นนะเหมือนกับปลาเค็ม พูดง่ายๆกลิ่นเหม็นนั่นแหละ พูดเพราะๆหน่อยก็คืออวัยวะเพศ นะ มีกลิ่นเหม็นเหมือนปลาเค็มยังกับกลิ่นของปลาเค็ม ปรากฏว่า นะทางแฟนเก่าก็เลยแจ้งความดำเนินคดีแหละครับกับฟ้องแหละ นะ รู้ไหมครับว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นเนี่ยนักแสดงหนุ่มคนนั้นเนี่ยที่ไปหลุดปากเผยปากออกมา ตามข่าวก็บอกว่า นะต้องโทษจำคุกเลยนะถูกพิพากษาจำคุก2 ปีกว่าเลย อันนั้นก็ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ที่ต่างประเทศครับที่อินโดนีเซีย นะครับคงจะเป็นเรื่องราวข่าวจริงแหละมีการมาเผยแพร่ จะจริงไม่จริงก็แล้วแต่ทีนี้ในกรณีของบ้านเรา จริงๆแล้วเมื่อปี2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาก็เคยมีข่าวเนาะ มีทนายใหญ่คนหนึ่งออกรายการทางทีวีเผยแพร่ทางด้านกฎหมาย นะครับแกก็ยกตัวอย่างฎีการู้สึกจะเป็นฎีกาที่ 488/2557 เนาะ กรณีของ มีการฟ้องร้องกันนะฝ่ายชายไปฟ้องฝ่ายหญิงว่าอย่างนั้น นะว่า เนี่ยหอยเหม็นนะพูดได้ง่ายเลยเป็นเหตุในการที่จะฟ้องหย่า เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรต่อมาปรากฏว่าโฆษกศาลก็ออกมาชี้แจงบอกว่าฎีกาดังกล่าวไม่เป็นความจริงฎีกาดังกล่าวนั้นที่ยกมานั้นเป็นฎีกาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะ ตั้งแต่ตั้งศาล ในประเทศไทยมา100 กว่าปียังไม่เคยมี คดีตัวอย่างที่เกี่ยวกับหอยเหม็นแล้วไปฟ้องหย่ากันว่าอย่างนั้นจบอันนั้นก็คือเรื่องราวที่เรายกตัวอย่างมาแต่กลับมานะในประเด็นของเราที่ จั่วหัวในวันนี้นะครับว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยเมื่อผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยนะครับมันจะพ่วงข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ไปด้วยไหม นะครับพรบคอมที่เราเข้าใจแบบง่ายๆนั่นแหละ นะซึ่งพรบคอมนั้นโดยหลักการโอโทษนี่ค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ อ้าวยกตัวอย่างก็ได้ นะกรณี ถ้าสมมติมันเกิดในประเทศไทยอันนี้สมมุตินะยกตัวอย่าง มี เจ้าหนุ่มก็แล้วแต่เหมือนกับที่อินโดนีเซียเนี่ยนะครับ นะมา พูด ออกทางโซเชียล Facebook ก็ดี นะอินสตาแกรมก็ดีหรือว่า YouTube ก็ดี นะครับทุกช่องทางทาง YouTube เนี่ยนะครับ นะมา ออก เผยแพร่ข้อมูลทางโซเชียล บอกว่า นางกนางขอหรืออดีตภรรยาของตัวเองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะหอยเหม็นนะพูดได้ง่าย หอยมีกลิ่นยังกับปลาเค็มก็คือหอยเหม็นนะ กรณีอย่างนี้จะมีความผิด ฐาน หมิ่นประมาท หรือไม่ นะก็แน่นอนครับข้อหาเรื่องหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326นั้น นะเขาก็วางหลักไว้ง่ายๆเข้าใจ นะครับผู้ใดใส่ความผู้อื่น นะต่อบุคคลที่3จนเป็นเหตุนะน่าจะเป็นเหตุหรือจนเป็นเหตุ ให้ผู้ที่ถูกใส่ความนั้น นะเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท นะแม้จะยังไม่มีตัวอย่าง จริงๆคงจะมีการด่ากันนะแต่ยังไม่มี คดีมั้งครับนะมีหรือเปล่าไม่รู้ใครที่ <laughs> พบเห็นก็ช่วยบอกหน่อย มีการหมิ่นประมาทกันไหมไปกล่าวหาว่า นางนั่นนางนี่ หอยเหม็นนะจิมมี่เหม็นนะหรือว่าอวัยวะเพศเหม็นอย่างเนี้ยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็คิดว่าการที่จะไปพูดอย่างนั้นเนี่ย นะเขาจะเหม็นจริงหรือไม่เหม็นจริงนะตามกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทของไทยนี่นะครับจะจริงหรือไม่จริงนะข้อความที่ไป ใส่ร้ายเขาเนี่ย ถ้าหากเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงทำให้เขาถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังแล้วเนี่ยนะครับ นะก็เป็นหมิ่นประมาททั้งนั้น ยิ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็ยิ่งหมิ่นนะครับนะ จริงไม่จริงก็อย่าไปพูดนะเรื่องอย่างนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทำให้เขาเกิดความเสียหายเนาะประชาชนคนอื่น ประชาชนคนอื่น นะเขาได้ยินเขาอาจจะเข้าใจไม่ดีนะรังเกียจเอ๊ะไม่อยากที่จะเข้าใกล้ นะเพราะนางคนนี้เนี่ย หอยเหม็น นะ ผมว่าน่าจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแต่โทษ นะอันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ก็มีโทรศัพท์ก็คงไม่รู้ว่าผมไลฟ์สดเข้ามา เอาละครับความผิดฐานหมิ่นประมาทมันเป็นความผิด ค่อนข้างที่จะไม่รุนแรงและเป็นความผิดอันยอมความกันได้ด้วย ถ้าเป็นการพูดต่อ ขอโทษนะครับ มันเป็นความผิดอันยอมความกันได้ถ้าเป็นการหมิ่นประมาทกล่าวหาต่อบุคคลที่3โดยไม่ได้ออกทางโซเชียลนะโทษจำคุกก็ไม่เกิน1ปี นะครับ โทษเบาครับ แต่ถ้าหากว่ามีการเผยแพร่ ออกทางวิทยุออกทางทีวีหรือแม้แต่ออกทางโซเชียล นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโทษมันจะหนักขึ้นมานะครับจาก1ปีจะกลายเป็น2ปีนะครับอันนี้ก็คือตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับรู้สึกเกี่ยวกับมาตรา326กับมาตรา328อันนั้นไม่ต้องไปจำนะครับ นะและเป็นความผิดอันยอมความกันได้มีการแจ้งความหรือว่าฟ้องร้องกันไปสามารถที่จะเจรจาและยอมความกันได้ในชั้นศาลและชั้นตำรวจก็แล้วแต่นะครับนะ แต่ว่ากรณีของพรบคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย นะตอนที่พรบคอมพิวเตอร์ บังคับใช้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะพรบคอมพิวเตอร์รู้สึกจะใช้ตั้งแต่ปี50มั้งนะครับออกมาตั้งแต่ปี50โอ้ช่วงแรกๆเนี่ยสับสนกันมากเลยเนี่ยอย่างกรณีที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ ที่ อาจจะมีตัวอย่างเรื่องไปว่ากันที่มีเหม็นหอยเหม็นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับปรากฏว่าไปแจ้งความหรือว่าฟ้องตามพรบคอมพิวเตอร์เลยหลายคดีก็ปรากฏศาลก็ลงโทษตามพรบคอมพิวเตอร์ นะว่าเป็นการหมิ่นประมาท นะบิดเบือนข้อมูลหรือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดความเสื่อมเสีย เป็นลักษณะการหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาททางคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็เป็นเรื่องสิครับทีนี้ นะเพราะอะไรครับเพราะกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีโทษหนักนะ โดยหลักการแล้วก็คือว่าใครก็แล้วแต่นะ ที่นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับโดยข้อมูลอันเป็นเท็จข้อมูลอันหลอกลวง นะข้อมูลอันบิดเบือนข้อมูลปลอมก็แล้วแต่เนี่ยนะ ซึ่งน่าจะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่นหรือประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยอันนี้หมายถึงช่วงแรกนะที่การบังคับใช้กฎหมายนะครับก็มีความผิดโทษจำคุกไม่เกิน5ปีอันนี้เฉพาะโทษจำคุกนะ โอ้โห แล้วปรากฏว่ามันเป็นความผิดอันยอมความกันไม่ได้ด้วย นะครับ ถ้าโดยหลักการตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยยอมความกันไม่ได้ มีการไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะครับก็ต้องดำเนินคดีไปถึงจะมาตกลงยอมความกันไปแล้วคดีความก็ยังต้องดำเนินการไปไม่เหมือนกับกรณีการหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาที่มีโทษเบาแต่ก็ยอมความกันได้นะครับ เอาละสิครับก็สับสนกันละครับทีนี้นะฮะก็เลยมีการแก้พรบคอมพิวเตอร์ใหม่ นะครับแก้พรบคอมพิวเตอร์เมื่อปี60เองนะครับก็เขียนไว้ให้ชัดซะ นะ กรณีการจะเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะข้อมูลปลอมข้อมูลที่บิดเบือนลงในพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย นะถ้าหากว่ามันเข้าข่ายเป็นเรื่องหมิ่นประมาทนั้นเนี่ยก็ให้ใช้กฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทไป นะครับ นะ เจตนาของพรบคอมพิวเตอร์เขามุ่งเน้นไปที่ เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะมีเจตนาในการที่จะบิดเบือน แล้วก็นำเสนอข้อมูลลงไปในระบบคอมพิวเตอร์ก็คือมีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลง นะครับใช้เทคนิคกลไกต่างๆนะทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยปรับเปลี่ยนข้อมูล ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จต่างๆพวกนี้มุ่งไปที่ตรงนั้น นะครับ นะแต่ว่าการหมิ่นประมาทกันเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้อง ยุ่งยากถึงขนาดจะต้องไปดัดแปลงข้อมูลอะไรเพียงแต่พูดนำเสนอออกไป นะฮะไม่ต้องไปมีกระบวนการในการที่ จะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งปากเผลอปากออกมาพูดออกไป นะตรงนี้ก็ผิดแล้ว นะแต่ว่าเจตนาใหม่เนี่ย นะตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ที่แก้ไขใหม่ นะครับคือเขาเขียนยกเว้นไว้เลยมาตรา14วงเล็บ1นะ นะถ้าเป็นความผิดตามเรื่องหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ใช้กฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทไปแต่ถ้าหากว่าเป็นการบิดเบือน นะ นำเสนอข้อมูล เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยข้อมูลเท็จข้อมูลบิดเบือนข้อมูลปลอม นะอันนี้ทำให้บุคคลอื่นหรือประชาชนคนอื่นเขาเสียหายเนี่ยอันนี้เป็นโทษหนักจำคุกไม่เกิน5 ปี นะครับแต่ก็เห็นไหมครับ ต้องเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ ข้อมูลปลอมข้อมูลที่ไม่จริงนะพูดง่ายๆแล้วก็มีเจตนา มันส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นเขา นะเป็นข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จข้อมูลที่ไม่จริง มันจะต่างกับเรื่องหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์ข้อมูลที่ไม่จริงข้อมูลปลอมข้อมูลที่เป็นเท็จ นะแต่ถ้าเป็นข้อมูลจริง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะก็อาจจะ ย้อนกลับมาผิดตาม เรื่องกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทก็ได้ นะสรุปแล้วพรบคอมพิวเตอร์มุ่งเน้นไปที่การนำเสนอชุดข้อมูลผ่านระบบคอมพิวเตอร์มีการตกแต่งใช้เทคนิคอะไรทั้งหลายนะครับข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จข้อมูลที่ไม่จริงมุ่งไปตรงนั้นนะแต่ว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทนั้น จริงไม่จริง คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปก้าวล่วงข้อมูลส่วนตัวเขาเขาจะเหม็นไม่เหม็นนั่นเป็นเรื่องของเขา นะครับ เหม็นไม่เหม็นคุณก็ไม่ต้องไปคบเขาถ้ารู้ว่าเขาเหม็นเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปมีอะไรกับเขาก็แค่นั้นจบไม่ต้องเอามาโฆษณาไม่ต้องเอามาพูด นะครับนะแม้เขาจะเหม็นจริงแล้วคุณเอามาพูดก็ผิดไงเรื่องหมิ่นประมาทเนาะอันนี้ก็คงจะ พอเข้าใจ <laughs> เนาะ ระวังไว้ก็แล้วกันนะครับเรื่องนี้ ก็เป็นตัวอย่างแม้จะเกิดในต่างประเทศนะในบ้านเราท่านโฆษกศาลก็ออกมายืนยัน นะมีการเผยแพร่ว่ามีฎีกา 488/57 หรืออะไรเนี่ยไม่เป็นความจริงนะยังไม่มีนะตัวอย่างคดีนี้นะครับแต่ถ้ามันมีเนี่ย มันจะเป็นยังไงนี่ก็ลองพิจารณาดูแต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับเจตนาวันนี้มาเสนอก็เพื่อต้องการ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างข้อหาฐานหมิ่นประมาท นะตามกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษเบาและเป็นความผิดอันยอมความกันได้ นะครับกับพรบคอมพิวเตอร์กรณีการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ข้อมูลที่บิดเบือนข้อมูลที่ ไม่เป็นความจริง นะครับข้อมูลปลอมก็แล้วแต่ อันนั้นคือเขามุ่งไปที่ข้อมูลคอมพิวเตอร์และเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จด้วย แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นจริงก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงจะ พอเข้าใจกัน ตามสมควรสงสัยประการใด นะก็โพสต์สอบถามมาก็แล้วกันนะครับจะพยายาม นะที่จะ หยิบยกประเด็นที่มันใกล้ตัวเป็นเรื่องพื้นๆเป็นเรื่องของชาวบ้านนะครับมานำเสนอนะฮะข้องใจสงสัยก็สอบถามมา วันต่อไปก็อาจจะ เอาเรื่องนี้ขึ้นมาอีกก็ได้นะครับนะรู้สึกถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหอยเนี่ยให้ความสนใจกัน หรือว่าถ้าเกิดมีข้อเท็จจริงจริงๆผัวเมียอยู่ด้วยกันปรากฏว่า เมียจะมีเหม็นเนี่ยหอยเหม็นจริงๆเป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้ไหม ถ้าใครสนใจ นะครับนะเหตุในการฟ้องหย่านะเป็นเรื่องทางคดีแพ่งฟ้องหย่าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวว่ากันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเอาวันนี้ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ